ครับสวัสดีครับสมาชิกช่องที่สอนนอนวัดสุภูสุขคนนะครับเด้อ คุณสิริกัลยานะครับสวัสดีครับสุภูสุขคนครับโอ้ยเสียดายหาน้อยนะครับ สามหนึ่งหกออกสามศูนย์หกนะครับ แก่เล่าครับแก่เล่า เอาเฝ้าเขามาด้วยครับเด้อลาวล็อก ลาวล็อกมือนี้ครับผม ดวนดวนดวนเด้อดวน มีเวลาครับปิดทุ่มครึ่ง ครับสิให้อยู่ครับเรา เสียดายห้าน้อยเนาะครับสมาชิกโอ้ย จังสันที่สอนได้ ได้หลายบาทอยู่ครับ เอาเข้ามาไปนอกครับเอาเอาเข้ามาครับ ล็อกลาว ล็อกลาวครับผม เสียดายครับ พระอาจารย์ เสียงท้ายถูกให้สามหนึ่งหกออกสามศูนย์หกแล้วครับ โอ้ยเสียดายเนาะสมาชิก เอาเอาลาวเลยครับเด้อแก่มือเนาะครับ เอาครับแคปหน้าจอเลยครับ เจ็ดหกสี่ลาวล็อก ลงขึ้น พระอาจารย์มันเขียนเลยครับผม ภาพชัดปะครับ ภาพชัดเสียงชัดเนาะครับแจ้งติดสอนในด้วยครับเด้อ ล็อกลาว ซื้อข้าว เจ็ดหกสี่ นี่แหละครับมาอีกแล้วครับหก กลับไปจักหน้อยในด้วยครับเด้อหก หกกับเก้า เจ็ดหกสี่นะครับ ลงขึ้นพระอาจารย์เป็นขีดไว้พร้อมครับผม โอ้ชัดนะครับ เสียดายนะครับเสียดายห้าน้อย แต้มเดียวนะครับจะได้สามตัวแตกสามตัวเลย เอาว่าเป็นยังครับ เอาไหมเอาไหมกับเป็นแนวทางนะครับเป็นสายบุญ มักกะจัดครับว่ามักกะพานครับว่าเป็นยังครับ เอามาฝากมาตอน สมาชิกสุภูสุคนคือเก่านะครับ เสียดายครับเสียดายสามตัว ถ้าแตกสามตัวนี่ป้าคักเลยครับ เข้ามาตรงหลักหมดทุกตัวเลย เอาก็ฝากกดติดตามนะครับผม ช่อง YouTube ทิศสอนนอนวัดหรือลุงไลฟ์สดนิว ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อแล้วก็มีช่องน้องใหม่เนาะครับ ก็กดให้เพิ่นในเด้อเพิ่นอยู่คนไต้เพิ่นนะ ช่องหากินถิ่นบ้านเราเนาะครับผม เพิ่นอยากได้ยอดพันคนก็ฝากกดติดตามให้น้องนะครับช่วงนี้โควิดทำผิด เพิ่นอยากเฮ็ดช่อง YouTube เนาะครับ ซอยเพิ่นเนี่ยก็ช่องหากินถิ่นบ้านเราสกายนะครับ พี่น้องอยู่ภาคใต้ก็กดให้เพิ่นแน่ภาคใต้ภาคอีสานเนาะครับ ครับผมแม่นครับว่าหันก็เกือบ แตกสามตัวแล้วครับแล้วก็ ก็อย่าลืมนะครับวัน วันที่หนึ่งเด้อ อาจจะมีล็อกครับก็ให้กดติดตามไว้เด้อครับเด้อกดติดตามช่องที่สอนนอนวัดแล้วก็หรือลุงไล่สดนิ้วไว้ หวยรัฐบาลเนาะครับ วันที่หนึ่งครับ อาจจะมีล็อกรัฐบาลนะครับ อาจารย์เพิ่น สุดยอดครับงวดนี้ล็อก อาจารย์เพิ่นกระซิบมาทางที่สอนนอนวัดแล้วครับผม ให้กดติดตามไว้ พอเที่ยงกับประมาณบ่ายโมงนี่ครับจ้องโทรศัพท์ไว้อย่างเดียวหวยรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ มื้อนี้เอาลาวครับมื้อนี้ลาว เจ็ดหกสี่ ลงขึ้น แต่ว่ากลับหัวไว้กันไว้จังน้อยนะครับ หกกับเก้า อาจจะตัวเดียวกัน แคปหน้าจอได้ครับเด้อผู้ใดท่านมาผู้ใดเข้ามาสากะ ทิศสอนนอนวัดแล้วก็ลุงไล่สดนิ้วก็สิเป็นสะพานบุญให้ ให้สมาชิกสุผู้สุคนมีเงินมีทองแหละครับเนาะ เพราะว่า พระอาจารย์เพิ่นก็ได้ให้ โชค เพื่อลูกศิษย์ลูกหาแหละครับผม ทิศสอนก็ได้มาขอเพิ่น ขอบารมีขอความเมตตาเนาะครับ ให้สมาชิกหรือลูกศิษย์ลูกหาสุผู้สุคนได้มีมีโชคเนาะครับช่วงนี้ก็เศรษฐกิจบ่ดีเนาะครับ เล่นก็เล่นพอประมาณเด้อครับเด้อก็พิจารณาเบิ่งเนาะครับ เจ็ดหกสี่ ล็อกลาวซื้อข้าว เอาแคปหน้าจอครับผมคุณอนุนะครับสวัสดีครับ เสียดายฮานอยนะครับ ถ้าออกสามหนึ่งหก สมาชิกที่สอนนอนวัดหรือลุงไร่สวดนิว ได้เยอะเลยนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ เอาผู้ใดท่านใดเข้ามาก็มาเด้อครับเด้อ ล็อกลาวซื้อข้าว แต่ว่าถ้าเบิ้งหน่อยเมื่อไรน่ะปังเลยเด้อครับบ่มีคนเบิ้งที่สวด เจ็ดหกสี่ ลาวพัฒนาครับผมลาวพัฒนา งวด งวดที่แล้วพระอาจารย์เพิ่นไปบ่ฮอดประเทศลาวครับ ข้ามฝั่งโขงบ่ได้เลยสุยหนาวโพด ข้ามแม่น้ำโขงบ่ได้ ออกอะไรครับหกสี่ คุณวัชราพรนะครับสาธุสาธุด้วยครับให้เฮงๆด้วยครับเด้อมื้อนี้ให้ถือ ลาวเงินแบ่งไว้ไม่เต็มกระเป๋าด้วยครับ ผู้ใดถือแล้วก็ อยากร่วมทำบุญนะครับเด้อ มื้ออื่นข้าวสารก็สิมาส่ง ก็บอกหมายเลขบัญชีไว้ก่อนเนาะครับ กรุงไทยกับสี่สองแปดศูนย์สามเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดแปดครับผม ถือกระโอนรถเด้อคนละร้อย ถือเราซื้อข้าวสารมื้ออื่นพระอาจารย์เพิ่นบ่มีเงินจ่ายค่าข้าวสาร เจ็ดหกสี่ครับ ลง ลงขึ้น นะครับพระอาจารย์เพิ่น ติ๊กไว้ให้ตัวน้อยๆครับผม ที่สอนหอดท่านได้อาบน้ำนี่ครับอยากให้สมาชิกทุกผู้ทุกคนถือ รอขอขอความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์ขอความเมตตาเนาะครับ ผู้ใดถือหลายๆก็ส่ง ส่งปลาแห้งไม่ที่สอนแน่บ่มีแนวกินไปใส่บ่ได้โควิด ซื้อปลาแห้งส่งมา ไว้จะทอดนะครับเพื่อไปป้าซา ไปนอนป้าซากับพระอาจารย์ คุณวดีเฮงๆนะครับเด้อคุณ วัชรพรนะครับ เอา ขอบคุณไว้ก่อนเลยครับ คุณหยังบุครับนี่ตัวพี่ขึ้นก่อนนี่ อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกครับพิมพ์สื่อไทยน้ำแน่ แต่ภาษาไทยยังอ่านยากครับ อ๋อแม่นี แม่นีน้องเมกบ่ครับนี่ คู่ปานี่ เฮงๆนะครับเด้อมื้อนี้ แม่นี่ โอ้ยโอ้ยยัง พิมพ์ภาษาอังกฤษครับแต่ภาษาไทยยังอ่านยาก เฮงๆเลยคุณแม่เด้อ สวยแล้วเจ้าสาม สามศูนย์หกออกสามโอ้สามหนึ่งหกออกสามศูนย์หก เล่าให้เฮงๆนะครับเด้อคุณแม่ปานีคุณ หมอปุ๋ยอยู่ทางบ้านแฮดครับเฮงๆนะมื้อแรงเล่าพระอาจารย์ว่าถ้าบ่มากอกถุง เลยบ่ได้พระอาจารย์ <laughs> มากอกถุงยังขีบเด้อคุณแม่เด้อ ให้เฮงนะมื้อแรง ร้อยคูณร้อย <laughs> ออกสามศูนย์หกเดี๋ยวนะครับเสียดายนะครับท่านแตกสามตัวเลย เจ็ดหกสี่ เอาแล้วคุณแม่ได้ลาวเด้อ แต่อย่าลืมปิ่นหัวนะเด้อ เสียดายนะคุณแม่แต้มเดียวเนาะครับโอ้ยแต่คุณแม่ได้หลายตัวเลย ร้อยหนึ่ง ร้อยคูณร้อยหน่อย เอาใหม่ครับเอาใหม่ เฮงเฮงคุณแม่เฮงเฮง บอกแม่น้องสื่อเนี่ยเด้อลาว เจ็ดหกสี่ แต่ว่าระวังหก มันจะกลับหัวกันไว้นะครับเด้อ ได้เก้าหนึ่ง ใบหนึ่งโอ้โห ได้เก้าหนึ่งใบหนึ่งอยู่ทุนบ่ครับ กลับหัวไว้ ได้อีหลีตัวนี้ หกหนึ่งเก้าหนึ่ง เอาแม่อยู่ทุนพอดีตัวนั้น ขาดทุนร้อยสิบสองบาท เอาไหมครับแก้ขึ้น เอาเล่าเอาเล่า พระอาจารย์ผมญาติแนวเดียวเลยถ้ามีหก ต้องซื้อกันไว้ครับ ล็อกลาวซื้อข้าว มืออื่นครับข้าวสารสิมาส่งครับมืออื่น สิมาส่งอีกประมาณ สามตันนะครับมืออื่น จะได้กอกกะ ลงไปซอยพี่น้องชาวสมุทรสาครนะครับ ผู้เพิ่น ลำบาก ถือกักตัวกักบริเวณมาบ่ได้นะครับ นิดๆน้อยๆก็เป็น น้ำจิตน้ำใจผู้ที่ ร่วมบริจาคแล้วก็ขอบุญขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ แต่ยังเปิดรับบริจาคคือเอาครับก็สิซอยไปหลายจังหวัดเนาะครับ เพราะว่าถุงยังชีพ ถ้าหนาวมาพระอาจารย์เพิ่นก็แจกผ้าห่มครับ ซอยผู้ยากไร้ แต่ว่าทำบุญกับพระอาจารย์ก็สิได้คืนเร็วนะครับทำปุ๊บได้ปั๊บ เพิ่นบ่ได้ไปไสครับผม เพิ่นบ่ได้ไปเอาไปไสครับเพิ่นก็สิ ได้รับบริจาคแล้วก็นำไปซื้อ สิ่งของ ให้สมาชิกทุกผู้ทุกคนที่สอนก็ได้ไลฟ์สดแล้วครับให้เบิ่ง ให้เบิ่งให้ชมเนาะครับ แต่ว่าทำปุ๊บก็ได้ปั๊บเด้อครับ นี่แหละครับขนาดเดึกดื่นเที่ยงคืนครับก็ ยังนั่งรอขอความเมตตาจากพระอาจารย์นี่ครับเป็นตะเลียตูนคืออย่างนี้ ผู้นั่งอาบน้ำอยู่บ้านแล้ว <laughs> แม่นแล้วครับ เจ็ดหกสี่ครับเจ็ดหกสี่ เฮงเฮงเด้อคุณแม่ปานีเฮงเฮงมือนี่ เจ็ดหกสี่ลงขึ้น เอาแคปหน้าจอเลยครับผู้ใดท่านได้เข้ามา เวลายังทันครับ ปิดทุ่มครึ่ง จิ้มนะครับจิ้มเด้อคุณหมอบ้านแหดจิ้มเด้อ แต่ว่าบ้านเกิดที่สอนกดให้จักเทียบุบุนี่ บ้านโน้นศาสตร์ จอบถ้าเอาเหล็ก บ่กดติดตามจักเทีย กดแน่เด้อพี่น้องบ้านโน้นศาสตร์ กดติดตามติดสอนแล้วก็กดกระดิ่งไว้เด้อ เจ็ดหกสี่ ลงขึ้น เอาแคปหน้าจอครับผม เจ็ดหกสี่ลงขึ้น ระวังหกจะกลับหัว เจ็ดหกสี่ เจ็ดเก้าสี่ เอากระบอกบุญอีกเก้าละครับย่านลืม วันที่สามสิบมกราได้ครับเด้อสามสิบมกราสองห้าหกสี่ พระอาจารย์เพิ่งก็สิได้จัดงานแล้วครับ หาสิ่งหาของหาปัจจัยนะครับ เพื่อสิได้นำบรรจุถุงยังชีพเนาะครับ ต่อไปก็สิเป็นจังหวัดสมุทรปราการ ล็อตนี้ไปสมุทรสาครครับ แต่ว่าทางวัดก็ยังขาดปัจจัยขาดสิ่งของกับผู้ใดจะร่วมบริจาคนะครับ
ก็ยังขาดปัจจัยขาดสิ่งของ
ก็ร่วมบริจาคได้เด้อครับเด้อ หรือวันที่สามสิบจะ เอามาบริจาคหรือบริจาคปัจจัยกะ ที่วัดก็มาได้ครับหรือผู้ใดว่าสะดวกนะครับก็สิ ผ่านทางธนาคารก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่ครับ เพราะว่าทางวัดก็ยังขาดสิ่งของขาดปัจจัยหลายๆอย่างครับ ก็หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับผม สี่ สอง แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด แปดครับผม ผู้ใดร่วมทำบุญร่วม ทานมาแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยครับเด้อ เฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ซื้อบ่เป็นจะถือก็ถือเด้อรางวัลที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง กุมภาหกสี่เนาะครับ ให้ถือรางวัลใหญ่เด้อครับเด้อ คุณดวงพรนะครับ เอาเจ็ดหกสี่ครับเนี่ย คุณ นี่ครับจดเอาครับมีเลขมีอยู่สามตัวนะครับ แต่ว่าพระอาจารย์มันเขียนตัวน้อยๆไว้นะครับลงขึ้นไปนะครับ เจ็ดหกสี่เจ็ดเก้าสี่กลับหัวนะครับกลับไว้จังหน่อย ครับเจ็ดหกสี่ครับ เอาแคปหน้าจอเลยครับ วันที่สามสิบมกรา เป็นสิได้จัดงานอยู่วัดด้วยครับเด้อบอก เอฟ ซี ที่สอน เอฟ ซี รุ่งไร่สดนิ้วหรือศิษยานุศิษย์พระอาจารย์ครับ ผู้ใดอยากมากะวันที่สามสิบมกราสองห้าหกสี่ สิจัดงานอยู่วัดใหม่ชัยชนะนี่แหละครับ ผู้ใดอยากร่วมมากินมาทาน ก็มาได้ครับมือวันวันที่สามสิบเด้อครับเด้อ ร่วมบริจาคคนละนิดละหน่อยซอยคนไทยน้ำกันเนาะครับ วงการของพระอาจารย์คือคนไทย จะไม่ทิ้งกันบ่ครับอาจารย์คนไทยจะไม่ทิ้งกันครับ ดีดีครับอาจารย์เป็นพาทำบุญ เจ็ดหกสี่ เอาสำหรับคลิปนี้ ที่สอนก็จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับเด้อมือแรงกะให้เฮงๆเด้อครับเรา เงินแบ่งพันใหม่ๆเข้ากระเป๋านะครับ สำหรับคลิปนี้ที่สอนก็จบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ